สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาเที่ยวกันที่วัดอัมพวันวนาราม หรือวัดม่วงค่อมนะครับ วัดอัมพวันวนาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามากราบไหว้หลวงพ่อใหญ่ทรงกลดชินราชนะครับท่านผู้ชม มา <laughs> มา